Good morning, sir, and good morning, everyone. Chaplain have ธรรมะ for weekly. อนุศาสนาจารย์มีธรรมะหน้าแถวประจำสัปดาห์มานำเสนอ สัปดาห์นี้ขออนุญาตนำเสนอในเรื่อง บรรยากาศดีที่สร้างกันได้ เมื่อวานนี้วันที่ 16 กันยายนครับ ในระดับสหประชาชาติหรือระดับโลกกำหนดให้เป็นวันโอโซนโลก นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 เป็นต้นมา เนื่องจากก่อนหน้านี้มีอนุสัญญาเวียนนา เนื่องจากเกิดความห่วงใยกันหลายประเทศเกี่ยวกับเรื่องของ ความร้อนแรงของพระอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาอย่างโลกพร้อมด้วย รังสีอุลตราไวโอเลตหรือว่า UV นั่นเอง ซึ่งมีผลกระทบทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ยังผลให้เกิดโรคผิวหนัง อย่างเช่นมะเร็งผิวหนังเป็นต้นตามมานะครับ ด้วยเหตุนี้ครับเมื่อมีอนุสัญญาเวียนนา แล้วก็มีพิธีสารที่ว่าด้วยการป้องกันชั้นบรรยากาศ ก็เลยกำหนดให้มีวันโอโซนของโลกเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ครับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 ประเทศไทยของเราก็ได้ร่วมลงนามในพิธีสารดังกล่าวด้วยในวันที่ 15 กันยายน 2531 แล้วก็มี พิธีสัตยาบันนะครับในการที่จะได้ร่วมพิทักษ์โลกของเราตั้งแต่ช่วง วันที่ 2 ตุลาคม 2532 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งหมายความว่าใน บริษัทอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าหากผลิตเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ในด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสารที่ทำลายชั้นโอโซนหรือว่าชั้นบรรยากาศของโลก ก็จะต้องถูกดำเนินคดีว่าอย่างนั้นอย่างเช่นสาร CFC ซึ่งเป็นสารในการผลิตความเย็นให้กับรถยนต์หรือไม่ก็เป็นเครื่องทำความเย็นให้กับตู้เย็นต่างๆ ซึ่งพวกเราก็สามารถที่จะช่วยกันดูแลโลกของเราได้ ดังสโลแกนที่บอกว่า โลกร้อนขึ้นทุกวัน เนื่องมาจากว่ามีรูโหว่ของชั้นบรรยากาศหรือว่าชั้นโอโซนของโลกนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามคำว่าบรรยากาศก็ยังเป็นคำที่มีความหมาย แล้วก็มีความจำเป็นสำหรับชีวิต เหมือนอย่างที่เราทั้งหลายเวลาไปร่วมงานอะไรมาสักงานหนึ่ง คนที่ไม่ได้ไปก็จะมาถามเราว่า บรรยากาศในงานเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งก็สรุปได้ในส่วนของ บรรยากาศนั้นก็คือ 6 ด้านด้วยกัน ด้านที่สัมผัสได้ด้วยตา เขาเรียกว่ารูปารมณ์นะฮะโดยมีแสงเป็นสิ่งกำหนดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้มองเห็นบรรยากาศของงานสีสันสดใส นั่นก็แปลว่าบรรยากาศทางตาดูดี แล้วก็ให้ความรู้สึกดีตรงกับคอนเซปต์ของงาน หรือบรรยากาศที่2 บรรยากาศที่มาทางหู เรียกว่าสัทธารมณ์ ก็คือเสียงที่ใช้ในงาน แต่สังเกตว่างานต่างๆบางอย่างทำไมเขาจึงมีการเปิดเพลงเปิดบรรเลงเปิดดนตรีคลอไปตลอดทั้งงานทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกำหนดบรรยากาศของงานผ่านเสียงนั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นความสำคัญและจำเป็นนะครับสำหรับเราทั้งหลายเวลาที่จะจัดงานอันใดอันหนึ่งบรรยากาศแห่งสีบรรยากาศแห่งเสียงก็มีส่วนช่วยทำให้บรรยากาศของงานนั้น smooth หรือว่าลงตัวมากยิ่งขึ้น นอกจากรูปเสียงก็มีกลิ่น กลิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศเช่นเข้าไปในงาน ที่เกี่ยวข้องกับบรรยากาศของงานทางด้านพระพุทธศาสนาหลายท่านก็ยังจำกลิ่นเหล่านั้นติดมาก็คือกลิ่นธูป นะครับที่ยังติดตามเนื้อตามตัวแล้วก็ติดอยู่ในความรู้สึกของเราแม้จะผ่านพ้นจากงานนั้นมาหลายชั่วโมงแล้วก็ตามก็ทำให้เราหวนรำลึกนึกถึงบรรยากาศของงานนั้นได้ด้วย นอกจากรูปเสียงกลิ่นก็ยังมีรสชาติของอาหารนะครับซึ่งหลายคนที่ไปร่วมงานแต่ละงานก็มักจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่บอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องกลางเรื่องตารางเรื่องเล็กนะฮะไปร่วมงานแต่ละทีก็นึกถึงเรื่องอาหารแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดเพราะฉะนั้นอาหารที่มีการกำหนดเมนูเพื่อให้ถูกอกถูกใจของผู้มาร่วมงานที่เป็นส่วนหนึ่งของการกำหนดบรรยากาศด้วย รูปเสียงกลิ่นรสต่อไปสัมผัสนะ สัมผัสก็คือสิ่งที่ผู้ไปร่วมงานแล้วรู้สึกได้ว่าเย็นไปหนาวไปร้อนไปนะครับซึ่งตรงนี้การจัดงานแต่ละครั้งก็จะมีเรื่องของพัดลมเรื่องของเครื่องปรับอากาศที่มาช่วยให้เกิดความสมดุลในการจัดงาน รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ยังไม่พอในส่วนของความรู้สึกภาษาพระท่านเรียกว่าธรรมารมณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวใจนั่นก็คือบรรยากาศรวมๆทั้งหมดรวมไปถึงคำพูดของคนที่เป็นประธานเปิดงานคำพูดของวิทยากรคำพูดของพิธีกรหรือคำพูดของคนที่มาร่วมงานทั้งหมดมีส่วนกำหนดให้เกิดความรู้สึกในหัวใจซึ่งรวมๆแล้วก็คือบรรยากาศดีหรือบรรยากาศเลวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจากบรรยากาศของโลกที่เรียกว่าชั้นโอโซนมาถึงบรรยากาศของชีวิตของเราเริ่มต้นจากบรรยากาศในการทำงานหรือบรรยากาศในครอบครัวสัมพันธ์กันทั้งหมดเพราะจะทำให้เกิดชั้นความร้อนที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการวิพากษ์วิจารณ์หรือเกิดความทุกข์หรือความไม่สบายใจเนี่ยอันเนื่องมาจากบรรยากาศต่างๆที่เราพอจะกำหนดได้สร้างได้โดยกำหนดเงื่อนไขตามอารมณ์ทั้ง6ดังที่ว่ามาแล้วนี่คือบรรยากาศดีๆที่เราสร้างได้ครับ